อยากจะถามว่าหลังคาสะพานมันป้องกันลูกระเบิดได้หรือเปล่าวะ
แล้ว
ผมดูรู้สึกว่ามีทางเดียวนะ
อ๋อ
ไอ้ ผู้ เนี่ยพวกโจรทั้งหลายแหล่เนี่ย มีทางเดียวนะ
อืม
ไม่มีทางอื่นนะ ถ้าหรือว่าไม่อย่างนั้นตำรวจออกมาทหารออกมาและประชาชนออกมาแล้วจะตายกันอีกกี่คน แล้วเราจะเอาภาษาอะไรจะพูดกับพวกหาเนี่ย มัน ไม่เข้าใจไม่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง นะอาจารย์ลองเติมเต็มดูดิ นะ เอาม้วนเดียวจบได้ไหม เอาลูก เครื่องบินออกมาดีกว่า รำคาญ นะเอาม้วนเดียวจบเลย
เอาละครับเอา
นะอย่างน้อย save ชีวิตคนได้หลายพันคน นะเอาเป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลย นะ Top of the world เลยนะ โอเคมีผมดูแล้ว
เอาครับขอบคุณครับ ขอบคุณเลยครับเดี๋ยวให้อีกสายหนึ่งเนาะ ก็เป็นความคิดเห็นเนี่ยนะแต่ว่าก็ เนี่ยอย่างเงี้ยคือความทนไม่ไหวของผู้คน แล้วพอคนทนไม่ไหวคนชักจะไม่เจรจา คนก็จะไปหาเครื่องทุ่นแรง
อืม อืมอืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ทั้งสองครับ
ครับเชิญครับ
ผมชื่อนายสุมิตรชัยศรีครับ
ครับ
วันนี้ผมดีใจนะครับผมรู้สึกว่าจะมีคุณพี่ที่ขึ้นบนเวทีที่สนามนะครับผมดูอยู่ที่บ้านผมอยู่ปากใต้นะครับ ขึ้นเวทีอยู่ที่สนาม รู้สึกนามสกุลเดียวผมว่าโอ้คนดีไม่สิ้นในตระกูลเนี่ยมีอยู่
ครับ
วันก่อนหลานผมตายคนหนึ่ง นะครับตอนที่พันธมิตร
ครับ
นะครับ ทีนี้ผมก็ดีใจฮะเพราะคือเราไม่เสียดายนะครับคือว่า เกี่ยวกับชาติบ้านเมืองเนี่ยเพราะว่าบรรพบุรุษก็เป็นทหารมา แต่ว่า มันเสียใจกับทหารที่อยู่สมัยนี้ครับ มันทหารนั่งเงินทั้งนั้น นะครับความดีความถูกต้องความไม่ถูกต้องเนี่ยทหารสมัยนี้แยกไม่ออก มันแพ้เรื่องเงินอย่างเดียว มันเจ็บใจครับ แต่ ผมอยากชื่นชมน้องผู้ชายเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นเยาวชน นะครับที่มาพูดเสนอคำแนะนำอะไรเนี่ย
ครับ
ผมก็ดีใจนะครับ
ครับ
เยาวชนรุ่นนี้ หันมาสนใจน้องอาจจะว่าเรียบเรียง ในสิ่งที่ว่าจำเป็นใน ข้อเสนอแนะอาจจะไม่ ตามขั้นตอนเท่าไหร่แต่น้องก็มีจิตที่สำนึกดีรักชาติ นะครับ รักเมืองไทยรักความถูกต้อง นะ รัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมก็ดีใจผมให้กำลังใจน้องนะครับน้องอย่าท้อนะอาจารย์เขาล้อเล่นหรอกน้อง
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ล้อเล่นพูดจริงๆครับ
นะครับ
เยาวชนต้องคิดเป็นครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับอาจารย์นะขอบคุณครับ
ผมขอยืนยันว่าเยาวชนต้องคิดเป็นครับ เวลาจะนำเสนออะไรเนี่ยครับต้อง คือผมเป็นผู้ประเมินโรงเรียนอ่ะดีเก่งสุขเนี่ยต้องมีครับวิเคราะห์สังเคราะห์ตอบได้ห้ามไปท่องจำนักการเมืองมาแล้วก็ ปฏิรูปการศึกษาเราไม่รู้ทำยังไงครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุวัฒน์แล้วก็อาจารย์พิเชษนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นวันนี้นะครับอารมณ์เสียช่วงเช้า นะครับ ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าตำรวจมาริดรอนสิทธิประชาชนทำไมครับ โดยตั้งด่านสกัด แถมเสือกมาถามด้วยว่าจะไปไหน กูไปไหนแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ
โอ
ตั้งด่านที่ไหนฮะ
้
บ้านโป่งครับ
ที่ไหนบ้านโป่ง
บ้านโป่งหนึ่งด่านนครปฐมหนึ่งด่านครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วปุ๊บมึงถ่ายรูป
เออ
ถ่ายไปให้เตี่ยมึงเหรอ
เออ
นะ มึงแหกปากกัน บอกว่าลงทุนเผาบ้านเผาเมืองตามหาประชาธิปไตย มีสิทธิ์ชุมนุมนะ ขนาดกูเดินทางเนี่ยจะไปชุมนุมหรือไม่ชุมนุมมึงยังเสือกเลย
อืม
มึงก็ตรวจยาเสพติดตรวจอาวุธมึงก็ตรวจไป นะ วันหลังให้เด็กบอกให้มึงไปตายมึงไปตายกันหรือเปล่า ที่เวลากับเสื้อแดงชุมนุมนะมึงไม่เข้มแข็งแบบนี้เลยวะ
อืม
ไอ้ห่าเวลาพวกกูจะไป มึงมาปิดกั้น
อืม
เสื้อแดงขนยางรถยนต์ขนน้ำมันขนอาวุธเข้าไปมึงขับรถเข้าไปให้อีกต่างหากไอ้สันดาน
อย่าไปว่าเขาขนาดนั้น
เนื้อเขาไม่รู้เหรอ สุดท้ายนี้อาจารย์ผมขอเสนอ4 ข้อ
ครับ
ฝากให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเสียงผมเสียงไม่ใหญ่ ผมไม่ต่อความยาวสาวความยืดแต่ผมมีสาระ4 ข้อที่ผมเรียกร้องดังนี้ก่อนจะสร้างความชอบธรรมในการชุมนุมใหญ่1น้ำมันและก๊าซคือต้นทุนค่าครองชีพมันแพงเกินประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลต้องลดลงมาทุกชนิดครึ่งราคา2คุณละคุณลาตรีต้องได้รับอิสรภาพ3ลาออกทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเว้นวรรคทางการเมือง4ขอพระราชทานมาตรา7เพื่อปฏิรูปทางการเมืองจัดระเบียบสังคม ทั้งหมด4ข้อนี้หากรัฐบาลทำไม่ได้ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน รวมกันให้ได้500,000 คนลุยเลยครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อืม
ครับผม
เอาครับ น่าสนใจตรงหลังเนี่ยรวมให้ได้แสนคนลุยเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าลุยเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปข้อเสนอทั้งสี่ข้อนั้นหรอก
<laughs> ใช่ใช่สวัสดีครับเชิญครับ รีทีวีและพูดทางโทรศัพท์ได้เลยครับ
ครับ
ครับเชิญเลยครับ โทรศัพท์คงมีปัญหาแหละวางหูแล้วโทรมาใหม่ก็ได้
ครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองฮะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับพูดได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองฮะ
ฮะพูดฟังทางโทรศัพท์ครับอย่าฟังทางทีวีครับ
ผม อยากขอแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ
ได้ครับ ฟังทางโทรศัพท์อย่างเดียวครับไปหรี่ทีวีไว้เลยครับเพราะว่าเสียงมันจะช้าประมาณ5 นาทีครับถึงจะคุยกันไม่ได้เลยครับ
การปฏิรูปการเมืองนี้ผมว่า เอานักการเมืองมา เข้าโรงเรียนใหม่คนละ2 ปีดีไหมฮะ
ครับเสนอไปเรื่อยๆเลยครับ
ถ้ามี อยากให้ มีสถาบันสอน การเมืองขึ้นมาแล้วก็ ให้ใครอยากจะ เล่นการเมืองหรือทำงานการเมืองนี้ให้ไปเรียน2 ปีแล้วให้สอบผ่านตรงนี้แล้วค่อยออกไปสังกัดพรรคการเมืองแล้วใครอยากไปอยู่พรรคไหนก็ได้แต่ขอให้ผ่าน สถาบันนี้สัก2 ปีเราจะได้คนดีทั้งนั้นเลยครับทีนี้กระจายไปอยู่ตามพรรคการเมืองต่างๆค่อยให้ประชาชนเลือกอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเราจะทำอย่างนี้โอ้ย จะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้หรือจะเอาใครมาเป็นสสก็ได้ถ้ามีเงินก็ไปสังกัดพรรคโน้นพรรคนี้ไม่รู้ว่าได้คนยังไงยังไงยังไงเข้ามาวุ่นวายกันไปหมดผมว่าตั้งสถาบันขึ้นมาเลยครับ
เอาเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ตั้งโรงเรียนการเมือง
มันเป็นกลไกอะนะ โรงเรียนการเมืองนี่ไม่ได้แปลว่า จะทำให้นักการเมืองดีได้ นะครับ
ถูก
วันนี้โรงเรียนการเมืองเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะสถาบันที่ว่าเนี่ยนะครับเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับ
คือคุณผู้ชายเมื่อกี้เสนอให้ไปศึกษาเรื่องการเมืองอะไอ้พวกนี้มันรู้ดีอยู่แล้วคุณ
อืม อืม
มันจิตใจมันจะโกงอยู่แล้ว ไปเรียนยังไงก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะสันดานมันเป็นอย่างนั้น คือว่า อ่ะ คืออย่างนี้นะคะ เอ้าทำไมเสียงมันชอบอยู่แน่
เชิญเลยครับพูดทางโทรศัพท์ได้ยินอยู่ครับพูดไปได้เรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะคือว่าเครื่องของเรามันรีโมทมันช็อตแต่มันสะท้อนอยู่ คืออย่างนี้นะคะ
อ๋อ
คุณผู้ชายที่เขาเสนอมามันไม่มีความหมายหรอกไม่มีประโยชน์จริงเพราะว่าสันดานคนมันเป็นอย่างนั้นทำไงแก้ไม่ได้ คือว่าเที่ยวหน้าเนี่ยนะ ต้องวางมาตรการว่าจะเอายังไง ลุยกันทีเดียวเลย ถึงแม้จะ2 วัน 3 วันก็ไม่เป็นไร ก็ว่ามันวันเดียวมันไม่จบอยู่แล้ว ปักหลักสู้เลยกี่วันก็ได้ ขอให้เอากันจริงๆพวกเราอยู่แล้ว
ก็ต้องแบบเสียอ้ายแนะนำอะครับหนึ่งคนวันนี้เดี๋ยวไปพามา 100คนไงครับ
มันวัน ก็เสียอายอาจจะฟังอยู่ก็ได้
เสียอ้ายเขาบอก1
คือ
ต่อ 100
เราจะต้องปักหลักสู้เลยนะแล้วก็วางแผนไปเป็นช็อตๆทุกชั่วโมงทุกนาทีว่าจะเอายังไงต่อไปเพราะมันทุกอย่างมันมีการ
อืม
เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ